ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้นๆเสียงคำรามของเจ้า ขอประนาม ที่เหลือด้วยนะ
หัวใจของแก
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
ฉันจะแช่แข็งมันให้เอง
ความโกรธของข้า ไปซะ
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
สำเร็จ
ทีเดียวก็พอ
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
เสร็จข้าละ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เป็นหลุมศพของแก
เป็นซากน้ำแข็งไปซะ
ผมกระหน่ำ
ทีเดียวก็พอ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู
ลุกไปซะ
ตายซะ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ถึงเวลาแช่แข็งแล้ว
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ข้าจะส่งไปยมโลกเอง เป็นซากน้ำแข็งไปซะ ทีเดียวก็พอ
จงเป็นขุยผงหายไปกับอากาศซะ นี่มัน เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ